เศษ plastic ในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอคุณภาพต่ำ
พอมันไม่สะอาดมันใช้ไม่ได้ยูก็แบบไม่ผลักดัน สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เกิดเรื่องการรีไซเคิลในประเทศให้เกิดจริงอย่างเป็นรูปธรรม ภาครัฐก็ไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลอะไรพวกนี้หรอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับมิงแล้วก็ทางนู้นคือ
ดีจังค่ะ ก็พวกเรามาจาก Environman เนาะ
ก็ที่เรามาพูดกันวันนี้เนาะที่แบบมาเจอเจอกันวันนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่อยู่ในโซเชียลในช่วงนี้เลย เขาว่ามีการล่ารายชื่ออยู่ใน change dot org ด้วย ซึ่งวันนี้เนาะพี่ดีจังที่เรามาเจอเจอกันเนี่ย เพราะว่าเราอ่ะจะได้มา
ชวนชวนเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาอธิบายด้วยว่า
อืม
เอ้ย ทำไมเขาถึงอยากให้เราไปร่วมลงชื่อกัน
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันเลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นอ่ะเนาะ เราก็จะมาเล่าที่มาที่ไปหรือว่าไล่เรียงไทม์ไลน์ให้แบบผู้ชมทางบ้านแล้วกัน เออ ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆกันก่อนนิดนึงเนาะ ข้อมูลส่วนใหญ่อะเราอ้างอิงมาจากมูลนิธิบูรณะนิเวศ EARTH และ Chula Zero waste อย่างแรกเนาะก็ต้องเกริ่นกันก่อนว่าก่อนหน้าที่มันจะแบบมาเป็นข่าวอะไรเงี้ยมันก็มีการนำเข้าเศษ plastic อยู่แล้วในประเทศไทย จริงๆแล้วอ่ะในปีสามเก้ามันก็มีเรื่องข้อกำหนดอยู่แล้วนะว่าเศษ plastic ที่นำเข้าอ่ะมันจะต้องได้รับการอนุญาตไม่ใช่แบบอยากจะนำเข้ามาก็นำเข้าอะไรอย่างงี้นะผู้ขออนุญาตอ่ะก็ต้องเป็นโรงงานที่ผลิต plastic เท่านั้นนะแล้วจริงๆมันก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกอย่างเช่นเศษ plastic ที่นำเข้าอ่ะต้องไม่ใช่ขยะนะไม่สามารถนำไปขายต่อได้เศษ plastic แต่ละชนิดอ่ะมันก็ต้องถูกแยกแบ่งสัดส่วนอ่ะไม่สามารถนำไปปนกันได้ต้องมีขนาดไม่ต่ำกว่าสองเซนติเมตรด้วยนะแล้วก็เศษที่นำเข้ามาก็ต้องสะอาดอยู่แล้วด้วยในการนำเข้ามาแล้วมันก็ต้องมีการจัดทำการอนุญาตอ่ะยื่นต่อกรมโรงงานอุตสาหกรรมในแต่ละปีด้วยค่ะเศษ plastic ที่เรานำเข้ามาอะไรเงี้ยประเทศต้นทางอะเนาะก็ต้องให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาบาเซลด้วยนะคะ
ต้นทาง มันคืออะไรอะ
ก็คือจริงๆอนุสัญญาเนี่ยเป็นอนุสัญญาที่ควบคุมการนำเข้าส่งออกของที่เป็นอันตรายคือเขาจะดูทั้งเรื่องความปลอดภัยต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่วยป้องกันการขนส่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็จะต้องคำนึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะพี่ดีจังก็เดี๋ยวไปดูปีต่อไปเลยดีกว่า
ก็คือปีนี้เนี่ยจีนเริ่มแบนการนำเข้าขยะอย่างเด็ดขาดเลย ยี่สิบสี่ ชนิด ก็จะมีทั้งขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ขยะเศษ plastic ด้วย ทีนี้การที่จีนแบนมันก็ทำให้ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยหันมาส่งขยะเศษ plastic ให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทน ซึ่งก็จะมีทั้งอินโด มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ แล้วก็ไทย ทำให้ในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยขยะในประเทศเราเนี่ยพุ่งขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลย แล้วในปีเดียวกันเนี่ยก็มีการพบตู้คอนเทนเนอร์ที่นำเข้าเศษขยะ plastic มากกว่า สองหมื่น ตัน ในตู้เนี่ยก็จะมีขยะแบบสกปรกปนมากับขยะที่ดี จริงๆมันก็ไม่ควรเนาะ มันควรจะเป็นขยะที่สะอาด รวมๆแล้วเนี่ยในปีเดียวกันเนี่ยกรมศุลกากรเนี่ยก็ได้จับกุมคดีลักลอบนำเข้าเศษอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ขยะ plastic ประมาณ ห หนึ่งร้อยสาม คดี ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พบว่าการที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในนิคมลาดกระบัง หรือว่าเป็นหนึ่งในเขตปลอดอากรและเขตประกอบการเสรี อย่าง plastic ก็จะเป็น plastic ที่เข้ามาเป็นวัตถุดิบเพื่อนำมาผลิตแล้วก็ส่งออกเท่านั้นก็จะได้ยกเว้นให้เข้ามา ด้วยความที่เขามองว่ามันเป็นส่วนประกอบของอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจเรา เขาก็เลยโอเคเอาเข้ามาในเขตปลอดได้ แต่ทีเนี้ยก็คือไม่ใช่ใครจะเอาเข้ามาก็ได้เนาะ มันก็ต้องขออนุญาตแหละ ตามตามขั้นตอนต้องมีใบ แต่ขนาดแบบมีการขออนุญาตก็ยังมีการพบการลักลอบนำเข้ามา ก็ในปีนั้นเนี่ย สองห้าหกหนึ่ง มีมติห้ามนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนขยะ plastic เนี่ยด้วยความที่เขาก็มีกฎหมายของเขาอยู่แล้ว ก็คือก็ยังนำมาได้อยู่ถึงกันยายน สองห้าหกสาม ก่อนจะถึงกันยายน สองห้าหกสาม เขาก็จะมีการผ่อนปรนให้แบบโรงงานแต่ละโรงงานปรับตัวก่อน ก็จะเริ่มที่ปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยก็คือให้นำเข้ามาได้นะ แต่ว่าไม่เกิน เจ็ดหมื่น ตัน ปีที่สอง สองห้าหกสอง นำเข้ามาได้ แต่ไม่เกิน สี่หมื่น ตัน ปีที่สาม ปีสุดท้ายนำเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม หลังจากนั้นก็คือแบบลดเลย ก็คือใบอนุญาตโควต้าเดิมก็จะหมดอายุลงเลย เพราะว่ามันตัดแล้วถึงแบบ final ที่ฉัน deadline ให้เธอแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมเพราะว่าเขาก็ค่อยๆผ่อนปลนมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอถึงวันนั้นก็
ใช่
ก็อย่างที่ของปีหกหนึ่งใช่ไหมที่พี่ดีจังเล่าไปก็คือมันเหมือนว่าเศษ plastic มันจะต้องค่อยๆลดลงใช่ไหมอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามอย่างนั้นหรือเปล่านะจากข้อมูลสถิติของการนำเข้าเศษ
ใช่
plastic ในปีหกสองอ่ะตัวเลขมันจะมากไปกว่าตัวเลขการนำเข้าก่อนหน้าด้วยปะเขาบอกว่ามีการนำเข้าถึงประมาณแบบ สามแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตันตีซับเป็นเลขกลมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณ สามแสน ตันเลยทีเดียวเราเข้าใจว่าเหตุผลที่มันเพิ่มขึ้นแทนที่จะเป็นลดลงอ่ะก็อย่างที่พี่ดีจังเล่าไปว่าประเทศจีนอ่ะเขาไม่อนุญาตให้นำเข้าแล้วมันก็เลยต้องส่งมาทางประเทศแบบแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
พอมาถึงปี สองห้าหกสาม ปีที่มันถึงเวลาแล้วที่ต้องเลิกแล้วเนาะตามสัญญา แต่ปรากฏว่าเอ้ยต้นปีถึงกลางปี สองห้าหกสาม ก็ยังมีการนำเข้าขยะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ตัน สุดท้ายแล้วเนี่ยสมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าก็เลยออกมาคัดค้านแล้วก็ร่วมกับองค์กรภาคประชาสังคมรวม หกสิบห้า องค์กร ก็ออกมายื่นต่อคณะอนุกรรมการให้รักษาคำมั่นสัญญาที่จะยกเลิกการนำเข้าแล้วก็ไม่ต่อโควต้าตามที่ประกาศไว้เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง แต่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่มันกำลังจะยกเลิกในปี หกสาม เนี่ยผู้ประกอบการอุตสาหกรรมก็ได้พยายามขอนำเข้าเศษ plastic โดยให้เหตุผลว่าเศษ plastic ในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอคุณภาพต่ำแล้วก็มีการปนเปื้อนสูงความต้องการของพวกเขาเนี่ยต้องการนำเข้าเศษ plastic ถึง หกแส แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตันต่อปี ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ปี หกสิบ นะเขาก็นำเข้าเฉลี่ยไม่เกิน ห้าหมื่นหกพัน ตันต่อปีเองนะ ทีเนี้ยสมาคมซาเล้งและวงพาณิชย์พอฟังเหตุผลแล้วก็แย้งว่าเฮ้ยวัตถุดิบในประเทศมันก็เพียงพอนะ และที่ควรทำอ่ะคือการส่งเสริมการรีไซเคิลในประเทศ การคัดแยกขยะทำให้มันสะอาด แล้วก็นำไปรีไซเคิลอะไรเงี้ยมากกว่า แต่สุดท้ายอนุกรรมการอ่ะก็ประชุมกันบอกว่าเออนั้นเดี๋ยวขอเลื่อนพิจารณาไปก่อนไปมกราคมสองห้าหกสี่
ต่อมาก็คือในปี หกสี่ ซึ่งก็คือปีนี้ใช่ไหมที่เขามีการประชุมอะไรกันเนาะที่อย่างที่พี่ทีจังบอกในเดือนมกราในวันที่ สิบห้า มกราคม หกสี่อ่ะมันก็มีนโยบายใหม่ออกมาค่ะให้เลื่อนการหยุดนำเข้าอ่ะไปเป็นปี หกเก้า ในวันที่ หนึ่ง มกราคม อย่างที่เขาให้ผลกันก็คือเศษ plastic มันไม่เพียงพอสำหรับการผลิตจากมติอะที่เขาเพิ่มมานะเขาก็บอกว่ามีการนิยามให้แบบมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าแบบต้องทำยังไงตรวจสอบอย่างไรต้องมีการสำรวจปริมาณนำเข้าเศษ plastic ด้วยอะไรเงี้ยกรมควบคุมมลพิษอะก็ต้องประสานให้แบบมีเวทีสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายเพื่อให้เกิดความสมดุลในการใช้ plastic ภายในประเทศวิธีการหยุดการนำเข้าอ่ะเขาก็ไม่ได้หยุดแบบพอถึงปี หกเก้า แล้วตัดพึบเลยนะมันก็จะคล้ายๆอย่างก่อนหน้านี้ที่มันจะค่อยๆลดลงเนาะอย่างในปีนี้ปี หกสี่ อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนผลักดันว่าลดครึ่งนึงแล้วก็ใช้ของภายในประเทศครึ่งนึงก็คือ สองแสนห้าหมื่น นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ สองแสนห้าหมื่น ก็คือใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศซึ่งมันก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆพอถึงในปี หกเก้า อ่ะเขาก็จะลดการนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอเคค่ะ ก็หลังจากที่มันมีการออกกฎหมายใหม่ เครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคม และสมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยก็เออผิดหวังกับคณะอนุกรรมการ ก็เลยแบบมีการทำ change dot org ขึ้นมา ล่าสุดก็เลยมีการคิดข้อเสนอ เจ็ด ข้อเพื่อยื่นต่อคณะอนุกรรมการนะเนาะ ซึ่งข้อเสนอที่หนึ่งก็คือยกเลิกมติ ยี่สิบห้า มกราคม หกสี่ และรีบจัดเวทีผู้ซื้อผู้ขายในประเทศ ข้อที่สอง แก้ไขกฎหมายในเขตประกอบการเสรี ข้อที่สาม ออกประกาศกระทรวงพาณิชย์ ข้อที่สี่ ต้องให้มีการเข้มงวดมากขึ้นในการตรวจสอบการนำเข้า ข้อที่ห้านำเข้าเฉพาะเม็ด plastic สำเร็จรูปเท่านั้น ก็คือข้อนี้เนี่ยก็จะต่างจากอันนู้นเนาะ คือเม็ด plastic สำเร็จรูปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พร้อมนำไปใช้ได้เลย ข้อที่หก ห้ามให้ไทยเป็นฐานการแปรรูปเศษวัสดุ ส่วนข้อสุดท้ายให้ประชาชนร่วมทำงานและตรวจสอบ ซึ่งอันนี้ก็คร่าวๆเนาะ จริงๆรายละเอียดอะคือเยอะมาก แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากไปอ่านข้อเสนอเนี่ยก็ไปอ่านได้ที่มูลนิธิบูรณะนิเวศ EARTH ได้หรือว่า Chula Zero waste ได้เลย จากที่พูดมาทั้งหมด มิงว่าทำไมเขาถึงแบบว่าอยากให้มาคัดค้านต้องลงชื่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการนำเข้ามันก็มีมานานแล้วเนาะ
จริงๆอ่ะรู้สึกว่าในปัจจุบันนี้ทุกคนก็พูดกันเรื่องแบบ circular economy หรือเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนเอาทรัพยากรที่แบบใช้ไปแล้วหรือว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในตัวของมันอ่ะมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่การที่แบบรัฐเลือกที่จะยังให้เอกชนสามารถนำเข้าวัตถุดิบอ่ะที่เป็นเศษพลาสติกถ้าอย่างตรงๆก็ไม่มีใครอยากได้อ่ะอ่ะอย่างจีนเขาก็ยังไม่อยากได้เลยนำเข้ามาอะไรเงี้ยเป็นวัตถุดิบอ่ะถึงแม้มันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวมสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ทำให้เกิดการผลักดันในเรื่องของการแยกขยะหรือว่าการจัดการขยะอย่างเป็นระบบปัญหาของเรื่องขยะมันมันจะพ่วงมาด้วยอะที่มันไม่ได้ถูกจัดการให้อย่างเป็นระบบราคาของเศษพลาสติกอะที่นำเข้ามามันดันมีราคาถูกกว่าในประเทศไทยอาจมันอาจจะด้วยเพราะว่าสะอาดมาอยู่แล้วไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะหมายความว่าแบบขยะในไทยอะมันมีราคาต้นทุนสูงกว่าเพราะว่ามันอาจจะไม่สะอาดอย่างที่ทางภาคอุตสาหกรรมเขาเคยให้เหตุผลมาคือส่วนตัวมองว่าอ้าวพอมันไม่สะอาดมันใช้ไม่ได้ยูก็แบบไม่ผลักดันอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบมันสะอาดมากขึ้นหรือว่ามันสามารถใช้ได้จริงสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เกิดแรงจูงใจในการผลักดันเรื่องการรีไซเคิลในประเทศให้เกิดจริงอย่างเป็นรูปธรรมอะไรเงี้ยพี่ดีจัง
ก็คือมิ้งมองในเรื่อง circular economy หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ขยะในประเทศเพื่อมา recycle อะไรเงี้ยผลักดันให้เกิดการ recycle มากกว่าทำให้ขยะในประเทศมันสะอาดกว่าแทนที่จะเอามาจากข้างนอก
ถ้าแบบเราผลักดันตรงนี้ได้มันก็จะเป็นแบบเรื่องส่งต่อเลยอะแบบอ่ะหนึ่งเราจัดการขยะในประเทศให้มันแบบระบบการจัดการให้มันดีขึ้นอ่ะสองก็คือที่พ่วงตามมาก็คือแบบเศรษฐกิจดีอะมันอาจจะแบบควบคู่กันมาอยู่แล้วอะ
ใช่ คือเราอะก็ค่อนข้าง get นะว่าทำไมอุตสาหกรรมถึงอยากจะนำเข้ามาด้วยความที่มันสะอาด อาจจะถูกกว่าของในประเทศไม่ต้องจัดการเยอะเพราะมันแบบ ready to use แบบพร้อมให้นำไปแปรรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีอะมันก็ยังจะมี part อื่น อย่างเช่น part แบบซาเล้งขายได้ของกำไรต่ำหรือว่า part เรื่องสิ่งแวดล้อม คือมันก็ยังมีอีกหลาย part เรารู้สึกว่าอันเนี้ยก็ไปวนกลับไปที่ที่มิงบอกตอนต้นว่าแบบเวลามีคณะอนุกรรมการควรจะแบบคุยกันหรือเปล่าจากหลายภาคส่วนเพื่อให้มันแบบไปคู่กัน
อะอย่างเราไม่ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับขยะเราอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเพราะเราแค่แบบเป็นคนหนึ่งที่ผลิตขยะแต่ว่าเราไม่ได้ได้เงินจากขยะแต่ว่าอาชีพอย่างพี่ๆซาเล้งมันคืออาชีพเขาอะแล้วการที่แบบนำเข้าขยะราคาถูกมามันเหมือนก็ไปกดราคาเขาให้มันต่ำลงไปอีกไหมอะ มันคือชีวิตความเป็นอยู่เขาเลยอะไรเงี้ย
อืม เราเคยอ่านของเจ้าของวงพาณิชย์อะเขาบอกว่าแบบถ้าราคาขยะมันสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้คนแยกขยะมากขึ้นนะอย่างเราถ้าสมมติว่าวันไหนเราอยากได้ค่าขนมมากขึ้นแล้วก็แยกขยะมากขึ้นเพื่อแบบเอาไปขายอะไรเงี้ยถ้าเราเพิ่ม incentive แรงจูงใจตรงนั้นอะคนอาจจะอยากแยกมากขึ้นหรือเปล่าไม่งั้นทุกวันนี้เราก็ไม่รู้จะแยกไปยังไง แยกแล้วไม่พอต้องเสียค่าส่งไปอีกเพื่อที่จะแบบกำจัดขยะอีกอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็นั่นนะเนาะโรงงานรีไซเคิลเขาก็แบบอยากได้เพราะด้วยความที่ขยะข้างนอกมันถูกกว่าคุณภาพดีกว่าสะอาดกว่าดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็อาจจะแบบสุดท้ายก็วนมาที่แยกขยะอยู่ดี
สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะต้องแบบอาศัยนโยบายอะเพื่อที่กำหนดทิศทางว่าแบบเออเราควรจะปฏิบัติยังไงให้แบบเราทำแบบ individual อะของแต่ละคนมันก็อาจจะแบบพี่ดีจังทำก็ได้เราไม่ทำก็ได้ระบบข้างนอกก็ไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยได้เออแต่แบบไม่รู้ว่าแบบทางซาลิงเขาคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็เราอ่ะเคยเห็นโพสต์เขานะลุงซาเล้งอ่ะเขาบอกว่าแบบถ้ามีการนำเข้ามาขยะเนี่ยก็จะคือต้นทุนสูงขึ้นขายได้ในราคาต่ำหาวัตถุดิบได้น้อยเพราะราคาต่ำประชาชนก็เออไม่อยากแยกแล้วไม่อยากขายแล้วแล้วก็คู่แข่งต่างประเทศก็จะได้เปรียบในการนำเข้ามาราคามันถูกอะเนาะก็แบบเออมีคนซื้อเยอะก็อยากนำเข้ามาอีกอีกอย่างก็คือซาเล้งอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆจากทางรัฐ
สิ่งที่เราทำได้อะตอนนี้เลยนะก็คือถ้าเราไม่เห็นด้วยกับการนำเข้าเศษพลาสติกทุกคนอะสามารถไปลงชื่อใน change dot org ได้เนาะแล้วก็ช่วยกันแบบติดตามเรื่องนี้กันอย่างแบบใกล้ชิดอะเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยเนาะส่วนใหญ่มันก็จะแบบมาเงียบๆอะทุกคนเหมือนภัยแบบไม่รู้ตัวแล้วก็อาจจะแบบมาโพล่งแบบรู้ทีเดียวอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่ได้อยู่ในวงวานเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเรารู้สึกว่าส่วนตัวภาครัฐก็ไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลอะไรพวกนี้หรอกค่ะ
ใช่ ก็อาจจะติดตามเพจที่เอาข่าวมาเล่าก็ได้เนาะช่วงนี้ก็แบบกำลังเป็นประเด็นร้อนระอุก็มีอีกหลายเพจเลยที่แบบเล่าแบบเชิงเบื้องลึกเบื้องหนาเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามประเด็นนี้กันเนาะเพราะมันก็ส่งผลกระทบต่อราคาขยะของประเทศและแน่นอนก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความเป็นอยู่ของคนอะไรอย่างเงี้ยของเราก็จะมีประเด็นอื่นๆมาเล่าอีกเนาะก็รอติดตามกันนะคะ
ได้ค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย